อุ้ย สวัสดีค่ะทุกๆคน มาทานข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้ก้อยทำ ทุกคนเห็นกันไหม แกงส้มนะ วันนี้ทำแกงส้ม แล้วก็มีทอดปลา และกระทอกินกับข้าวค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ อ้าว ทุกคนไม่เห็นแกงส้มของก้อยเนาะ อยากให้ทุกคนได้เห็น ก้อยทำตำพริกแกงเองเลยนะ <coughs> ก็ทำตำพริกแกงเอง เพราะว่าไม่ได้ไปซื้อพริกแกงกระป๋อง อุ้ยอุ้ยน้ำหก ทานข้าวด้วยกันค่ะ สดน้ำร้อนๆ วันนี้เป็นวันเสาร์ ก็ไม่ได้ใช้ช้อนกลางนะ กินข้าวเพราะว่ากินคนเดียว วันนี้ใส่แกงส้มผักรวมนะคะ ใส่หัวไชเท้า แล้วก็ใส่ผักกาด ใส่ผักบล็อกชอย แล้วก็ถั่ว แล้วก็ใส่ปลากระป๋องกับกุ้งค่ะ แล้วก็ใส่ผักกาดขาว ก็อันนี้ชอบมากเลยนะ แกงส้มนะ ของโปรดเลย เพราะว่ามีแต่ของที่ก้อยชอบ มันผักเยอะดี อร่อยอะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้ไม่ได้ทำงาน ก็เลยมีเวลามาทำกับข้าว ถ้าปกติทำวันทำงานก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรแบบ เมนูยากแบบที่ต้องใช้เวลาทำอะไรแบบง่ายๆ ไข่ทอดต้มมาม่า ลวกผักอะไรแบบเนี้ย ผัดกะเพราผัดอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆ แต่แกงส้มมันก็ไม่ได้ทำยากหรอก แต่ว่า มันต้องใช้เวลา ต้องใช้เวลาในการตำพริกแกง เตรียมผักเตรียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อร่อย ทอดปลา ไม่ได้ทอดเองหรอกค่ะ ซื้อมา เป็นอาหารที่ทานไม่หมดตั้งนานแล้ว ก็เลยเอามาอุ่นกินดีกว่า แล้วก็ใส่อันนี้ด้วย เขาเรียกว่าอะไรอะ มะระหวาน อร่อยอะ ชอบกินแกงส้ม เพราะว่ามีแต่ผักที่เราชอบไง แกงส้มเป็นเมนูที่มีแต่ผักที่ก้อยชอบค่ะ สงสัยต้องไปเติมข้าว ถ้างั้นเดี๋ยวก็ขอตัวทานข้าวก่อนนะคะ งั้นไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วมาทานข้าวด้วยกันใหม่นะคะ